ครับ สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ วิธีต่อพ่วงนะครับลำโพงสไตล์วินเทจนะครับ ใช้งานพร้อมกัน สอง ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น ML แปดสามเก้า นะครับผม ดอกขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ เสียงกลาง สี่จุดห้า เสียงแหลม สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ดอกเดียวว่าคุณภาพเสียงดีแล้วนะครับ ถ้าเราต่อพ่วงนะครับ คุณภาพเสียงของเขาก็จะดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับตะแกรงนะครับถักอย่างดีเลยนะครับ แถมมาพร้อมกาโลโก้นะครับแบรนด์ซาวมิลานนะครับ ตัวนี้มีรับประกันให้ หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ในส่วนของวิธีการต่อพ่วงนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงแค่เราเลือกตัวหลักมาสักหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะใช้สีดำนะครับ เป็นตัวหลักนะครับ หรือว่าตัวเชื่อมสัญญาณบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ ก็นะครับเลือกเป็นโหมดบลูทูธนะครับ แล้วทำการค้นหาชื่อกดจับคู่ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ลูกค้าเตรียมสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าแจ็ค สามจุดห้า แบบนี้นะครับ เสียบเข้าที่ช่อง Audio นะครับ Output หรือว่าช่องสัญญาณออกนะครับ ถ้า Input นะครับ เป็นช่องสัญญาณเข้านะครับ เราจะใช้สำหรับตัวที่สองนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เราเสียบเข้าที่ช่อง Output เลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูที่ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ ออกลายพรางนะครับ สีน้ำตาลลายพรางนะครับ เราจะนำสาย เอ ยู เอ็กซ์ อีกข้างนะครับ อ่า มาเสียบเข้าที่ช่องนะครับ Input นะครับ หรือว่าช่องสัญญาณเข้านะครับ สามารถเสียบเครื่องเล่นเพลงได้ทุกชนิดเลยนะครับ ที่จะนำสัญญาณเข้านะครับ ก็นำมาเสียบเข้าที่ช่องนะครับ Audio In นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ลูกค้ากดสลับลายนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ให้เป็นคำว่าลายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ในส่วนของวิธีการปรับแต่งเสียงนะครับ ผมแนะนำนะครับ เร่ง volume นะครับ เสียงให้สุดนะครับ ทั้งเบสแหลมนะครับ อันนี้ volume เร่งเบานะครับ เบสแหลมเร่งให้สุดทุกปุ่มเลยนะครับ ตัวที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับ เร่งให้สุดนะครับ เบสด้วยนะครับ แหลมด้วยนะครับ ในโซนไมโครโฟนนะครับ ก็ปรับแต่งใช้งานตามปกตินะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบเสียงกันเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณภาพเสียงนะครับ ส่วนลูกเล่นและฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ผมทำไว้หลายคลิปมากนะครับสำหรับลำโพงรุ่น ML แปดสามเก้า นะครับ ก็สามารถนะครับเข้าไปที่หน้าเพจนะครับ หรือในช่อง YouTube นะครับ เพื่อติดตามรับชมนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆของลำโพง ML แปดสามเก้า นะครับ รุ่นนี้นะครับ สาเหตุที่ทำหลายคลิปหลายรีวิวนะครับ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ขายดีมากนะครับ แล้วก็งานของเขาค่อนข้างคุณภาพนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ไม้นะครับ หุ้มหนังนะครับ อย่างดีเลยนะครับ งานเนียนทุกจุดนะครับ ถ้าใส่ฝาตะแกรงครอบหน้าก็สวยหรูนะครับ และอุปกรณ์แถมของเขานะครับ คุณภาพสูงนะครับ ในส่วนของไมโครโฟนนะครับ ถ้าเสียงไม่ดียินดีคืนเงินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีทั้งระบบ Reverb นะครับ Echo Delay นะครับ มีมาให้ครบนะครับ และพิเศษนะครับ สามารถต่อกีตาร์นะครับ ต่อเบสต่อกลองนะครับ เล่นได้ที่ตู้ลำโพงตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนของ สีน้ำตาลนะครับก็ใช้งานเหมือนกันทุกอย่างนะครับ สวยงามนะครับ สีน้ำตาลออกลายพรางนะครับ ตามที่แจ้งไปเลย หูจับนะครับก็เป็นสายหนังนะครับ ด้านข้าง มีหมุดจับล็อกอย่างดีนะครับ พอร์ตระบายซับวูฟเฟอร์นะครับอยู่ด้านข้างนะครับ ในส่วนของช่องต่อแบตเตอรี่เพิ่มนะครับ ก็มีมาให้นะครับ ต่อได้ทั้งแบตมอเตอร์ไซค์และแบตรถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งช่องกีตาร์นะครับหนึ่งช่องไมค์สามารถต่อเพิ่มได้นะครับ ช่องชาร์จแบตเตอรี่เสียบปลั๊กไฟบ้านชาร์จได้ทันทีนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีปลั๊กแถมไปให้มีรีโมทแถมไปให้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็มีมาให้อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรีวิววันนี้นะครับ ก็มาแนะนำประมาณเท่านี้นะครับสองสีนะครับมีให้เลือกนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก นะครับ ได้ของตรงปกแน่นอนนะครับ ตามนี้นะครับ ชอบสีไหนเลือกสีนั้นนะครับหนึ่งชุดนะครับ ก็สมมุติสีลำสีดำนะครับ ก็จะได้ไมโครโฟน สอง ตัวรีโมทสายชาร์จนะครับ มีไปให้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ